สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน พี เค ผ้าใบเราจะมานำเสนอ ผ้าใบนาโพลีนใยโพลีเอสเตอร์นะครับ มาเปรียบเทียบกับผ้าใบคูนิลอนที่ใช้ตามท้องตลาดทั่วไป ซึ่งคุณสมบัติเด่นของผ้าใบนาโพลิน มันจะมีความเหนียว ฉีกไม่วิ่งนะครับดูผมจะฉีกให้ดูนะ ใยมันจะเหนียวนะครับใยโพลีเอสเตอร์มันจะเหนียวฉีกไม่วิ่ง ต่างกับผ้าใบคูนิลอน ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับมีความหนาเหมือนกันครับแต่ฉีกง่ายๆเลยนะครับ ฉีกง่ายๆ ซึ่งใยมันบอบบางมากนะครับ กับคุณสมบัติเด่นมันดียังไงตัวผ้าใบนาโพลีนมันจะกันแสง ยู วี ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวผมจะ แสงแดดจะไม่ผ่านเลยนะครับ แสงแดดจะไม่ผ่าน ต่างกับผ้าใบทั่วไปนะครับแสงแดดจะผ่านง่ายๆ ถ้าทำเต็นท์แล้วจะไม่ร้อนนะครับพวก คุณสมบัติมันดียังไงพวกนี้ก็คือมันจะกันแสง ยู วี กันเชื้อรากับไฟไม่ลามนะครับ ถ้าท่านสนใจ ผ้าใบนาโพลินแล้วก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับอยู่ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สอง เก้า เจ็ด โทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สอง เก้า เจ็ด หรือจะพิมพ์คำว่า พี เค เต็นท์ผ้าใบใน Facebook ก็ได้นะครับ ถ้าไปดูรูปรูปแบบสวยๆงามๆใน Facebook นะครับพิมพ์คำว่า พี เค ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ภาษาไทยเต็นท์ผ้าใบ ร้านก็ตั้งอยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันเอสโซถนน ยางตลาดขอนแก่นนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามหรือกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้ามีคลิปต่อไปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ